สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแพทก็กลับมาอยู่บ้านนะคะแล้วก็มาเลี้ยงควาย นี่ควายมีอยู่สองตัวนะคะ
ตัวละล้าน
กินอาหารดีตัวละล้านค่ะใครสนใจสามารถซื้อได้ <laughs> บรรยากาศบ้านแพทก็แบบแบบว่าดีมากเลยนะคะทุกคนโอ้โห ดูเห็นไหม นี่บ้านแพทเองนะมีควายอยู่สองตัวน่ารักไหม
ตัวละล้าน
ตัวละล้านค่ะ เอาทำไมกลัวเราซะงั้นอ่ะ
ไม่ค่อยเจอหน้าเรา
เออ ไม่ค่อยเจอหน้าเราปกติเราอยู่แต่ในเมือง
แม่แต่ตัวนี้จับได้นะ
อืมนั่นน่ะนี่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  ทำคอกไว้ให้นะคะเพราะว่ากลัวว่าแบบ จะงงแงไปที่อื่นนะคะก็เลยต้องทำคอกไว้ค่ะเนี่ยกลางวัน
ใส่เสื้อสีแดงอ่ะ
กลางวันเราก็พาไป ให้กินใบไม้ตามป่านะคะแล้วก็ตอนเย็นเขาก็จะกลับมาที่บ้านเองค่ะ